ไหนอ่ะสุดหล่อมานี่ดิมาดิคือมันดิมันเดินหนีจ๋านะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้น เครื่องที่ gate
ฝากไปทิ้งอ่ะ
60มี500กว่า gate นี้เราอยู่ gate ที่ 60รอขึ้นเครื่อง
เอ้ยเนี่ย ก็มีเดี๋ยวนะที่จอฝากไว้อ่ะ
นะครับ ชอบมากเลยอ่ะ คือ ที่นี่ทันสมัยมากเนาะ
บนเครื่องเราก็จะกินอะไรไม่ลง
เขามีน้ำร้อน น้ำเย็น ให้น้ำกรอกกินฟรีด้วยอย่าง น้ำกรอกกินฟรีแล้วก็มีน้ำร้อนให้สำหรับ ต้มมาม่ากินเนาะ เป็น water zone ชอบมากเลย นี่เห็นเปล่าเขามี อะไรไม่ได้วะ ไม่ใช่ไม่ได้วะ ไม่ใช่กล้องหน้าไม่ใช่ขยายไม่ได้อันนี้มันเป็น water zone เนาะ มีน้ำร้อนให้แล้วก็น้ำกรอกไว้กินให้ อันนี้ เกตของ สนามบินฮ่องกง กว้างใหญ่มาก มีตั้ง500กว่าเกต สะดวกสบายมาก ไม่แน่นไม่แออัด เห็นป่ะยาวมากกว้างมาก เรารอขึ้นเครื่องประมาณ 3 ทุ่ม
ขาบวมไม่สลับ
ไหนอ่ะไอ้ขนมปังอ่ะ
มาไม่ได้อ่ะ
มาเลยขนมปังชีสอ่ะ มันเป็นไอ้นี่ว่าแบบว่าจอมันชีสในตัวเปล่า
ใช่อาจจะผสมในขนมปังแล้วอ่ะก็คือขนมปังครีมชีสอ่ะ
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะไส้ชีส ไม่น่าจะไส้ชีสหรือเปล่า
มีอะไรข้างในเลยในกอไผ่
แบ่งมั่งไง
ไม่แม่ให้เอาไปเลยอันนึงเต็ม
อะไรแบ่ง เอามันไม่กินอะไรเจี๊ยบมันกลัวอ้วนอ่ะ
กินไม่ไหวแล้วจะอ้วกเดี๋ยวก็กินอะไรไม่ลงอีกบนเครื่อง
ไม่มันกลัวอ้วน ได้แม่อ้วน แต่เราก็ไม่หวั่น แม้วันเราจะอ้วน ถึงที่
หมอบอกว่าให้ไปตรวจ
สุวรรณภูมิน่าจะประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่รู้จอจะขับรถกลับบ้านต่อไหวไหมเปล่าหรือว่าจะนั่งพักก่อน โอเค